สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะมารีวิว รถ สิบสอง ล้อเทรลเลอร์ขึ้นรถแมคโคร สองร้อย ได้สบายนะครับผม คันนี้เป็น ฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ ภายในสวยนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่น นะครับผม ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสง ข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับผม ออกรถวันนี้เรามีเช็ครถให้ลูกค้าฟรีพร้อมใช้งานนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ สอง ลูกนะครับ เช็คระบบเบรก เช็คระบบไฟ เช็คจุดรั่วซึม เช็คระดับของเหลวนะครับ เช็ค ระบบต่างๆให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าที่สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ช่องทางการออกรถ มีหลายช่องทางนะครับ เป็นระบบเงินสดก็ได้นะครับ หรือจะออกผ่าน ระบบธกสหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับผม ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ